ดีค่ะพี่ปัญญาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจึงจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ปัญญาเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่รักษาอาการแน่นหน้าอกของพี่ปัญญานะคะวันนี้วันพุธที่
ครับ
ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเล่าให้กับพี่น้องคนไทยฟังนิดนึงนะคะว่าก่อนอธิษฐานพี่ปัญญามีอาการอะไรแล้วก็หลังจากอธิษฐานเป็นยังไงบ้างค่ะเชิญค่ะ
ครับก่อนก่อนจะโทรหาอาจารย์จริงนะครับ ผมรู้สึกแน่นหน้าอกใจมันหายใจไม่เต็มปอดพอดี อาจารย์ทวีส่งไลน์มาบอกเบอร์อาจารย์จริงผมก็ โทรโทรหาอาจารย์จริง ก็เล่าอาการทุกอย่างให้ให้อาจารย์ฟัง ชวนอธิษฐานสารภาพบาปก็ เริ่มทำทำการรักษาหลังจากนั้น อาการดีขึ้นฮะนี่ผมหายใจหายใจได้โล่งปอดได้เต็มที่เลยการแน่นหน้าอกก็เงียบไปเลยฮะ
เงียบไปเลย
เงียบเงียบแบบนิ่งเลย
เป็นมานานแล้วยังคะ
นะ คืออาการแน่นเนี่ยผมแน่นหน้าอกมาตั้งแต่วันเสาร์
อืมแล้ว
ผลปรากฏว่าก็ดีขึ้นฮะดีขึ้นดีขึ้นแบบ โล่งสบายตอนนี้หายใจได้โล่งปอดฮะหายใจเต็มปอดขึ้นแล้วอาการมึนหัวก็หายเลย
วันนี้ก็คือยืนยันนิดนึงนะคะให้กับพี่น้องคนไทยฟังนิดนึงนะคะว่า
ขอบคุณพระเจ้าฮะพระเจ้ารักษาครับพระเจ้ารักษา
หาย หายไหมคะ หายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมจ๊ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
ครับก็ขอขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับการรักษาการดูแลของความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เสมอ ผมเชื่อมานานแล้วฮะว่าพระเจ้ารักษา ขอเรามีความเชื่ออย่างเดียว ถ้าเชื่อ ทุกอย่าง จะปรากฏ
อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องคนไทยที่ชมคลิปบ้างคะ
ลองหันเข้ามาฮะมาสัมผัสดู และจะรู้ว่า พระเจ้าคนเดียวพระเจ้าอะ สิ่งที่เที่ยงแท้เจ้าที่ดูแลเรา รักเราไม่เคยทอดทิ้งเราพระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ
ค่ะก็ขอคำยกย่องคำสรรเสริญพระเกียรติพระสิริเป็นขององค์พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียวนะคะจึงจะขออนุญาตส่งคำพยานไปที่ไลน์ เฟซบุ๊ก และช่องทางอื่นๆพี่ปัญญาอนุญาตไหมคะ
ญาติครับ
โอเคขอบพระคุณมากค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ